การประเมินโรงเรียนอย.น้อย โรงเรียนบ้านบ่อดินสอพอง ได้ส่งนักเรียนเพื่ออบรมแกนนำเกี่ยวกับสุขภาพ และได้นำความรู้มาทำโครงการโรงเรียนอย.น้อย ในวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ได้ต้อนรับคณะกรรมการจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 ร่วมกันประเมินผลการดำเนินงานของโครงการโรงเรียนอย.น้อย ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารโรงเรียน คุณครู นักเรียน ผู้ปกครอง ที่ช่วยในการดำเนินงานโครงการอย.น้อย ไปได้ด้วยดีนะคะ จากการจัดทำเอกสารแฟ้มงาน หลังจากคณะกรรมการได้ตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว คุณครูนำพาท่านคณะกรรมการทุกท่าน ชมบริเวณโรงเรียน เช่น อาคารสถานที่ห้องน้ำอ่างล้างมือ บริเวณโรงเรียน ได้พูดคุยและแนะนำในการดำเนินงานโครงการอย.น้อย และได้ให้คำปรึกษาเสนอแนะในการทำโครงการอย.น้อยในระดับต่อๆไป โรงเรียนบ้านบ่อดินสอพอง ได้รับการประเมินในระดับดีมาก ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ได้ระดับจังหวัดนะคะ เสร็จสิ้นการประเมินคณะกรรมการก็ได้เตรียมเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ พบกันใหม่อีก 2 ปีข้างหน้าค่ะ